คืบหน้ากรณีของนักเรียนหญิงชั้นม.6 ไปชิงทองกลางห้างที่นนทบุรี คือตอนนี้เนี่ยน้องได้ประกันตัวออกมาแล้วเดี๋ยวก็รอว่าศาลเนี่ยจะตัดสินอย่างไรนะฮะความผิดเนี่ยให้รอแต่ประเด็นจะอยู่ที่น้องบอกไว้ก่อนหน้านี้ ไปลงทุนในแชร์ออนไลน์
ค่ะ
คือคุณพ่อของน้องเสียชีวิตได้เงินประกันชีวิตมา 50,000 บาทเอาเงินตรงนี้ไปลงทุนแล้วสุดท้ายแชร์ล่ม เงินอันตรธานหายไปก็เลยกดดันมาก่อเหตุ ล่าสุดวันนี้คุณชัยยศมุกดาหารเนี่ยลงพื้นที่ไปที่บางบัวทองนนทบุรีไปหาใครรู้ไหมฮะ คือน้องให้ข้อมูลว่าโอนเงินไปเนี่ยบัญชีปลายทางเป็นชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้ คุณชัยยศไปตามฮะตามไปที่บ้านของบัญชีปลายทางที่น้องโอนเงินไป ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในบ้าน ผู้หญิงคนนี้บอกอ๋อ คนที่รับโอนเงินเนี่ยเป็นผู้หญิงนะแต่เขาไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้มานานแล้วแต่ว่ามีเบอร์โทรศัพท์ก็เลยต่อโทรศัพท์ให้คุณชัยยศคุยนี่ฮะ เขาอธิบายอย่างนี้ฮะ เขาบอกเขาร่วมทุนกับกลุ่มแชร์ตั้งแต่ปี 63 มีคนชักชวนให้ไปร่วม โดยเขาเนี่ยทำหน้าที่เป็นคนที่รับเงินโอนมาจากลูกข่ายต่างๆเอาเงินไปหมุนก่อนได้ด้วยนะก่อนจะส่งเงินนี่ฮะข้อตกลง จนสุดท้ายเนี่ยแชร์มันล่มกลายเป็นว่าตัวเขาเองก็เป็นหนี้ แล้วที่ไม่อยู่บ้านเพราะอะไรหนีไปเรื่อยๆฮะเพราะคนมาทวงเงิน
ค่ะ
เอานอกจากนี้ก็เลยมีไทม์ไลน์ออกมาให้ฮะ เป็นไทม์ไลน์ว่าช่วงของการลงทุนของเยาวชนหญิงคนนี้ก่อนที่จะไปก่อเหตุ สิงหาคมเนี่ยโอนเงินไปอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะฮะไปลงทุนกับบ้านแชร์นี้ 5,000 บาทได้กำไร 3,000 พอมาปี 63 บ้านแชร์นี้ปิดนะฮะ พอมาเดือนกรกฎาคมปี 64 ก็ปรากฏว่าบ้านแชร์นี้กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่ง ก็โอนเงินไปอีกคือ โอ้โห พอน้อง แม่เห็นว่าแชร์กลับมาก็ลงทุนไปอีกอะคุณตูน
ค่ะ
แล้วการลงทุนอีกครั้งหนึ่งช่วงสิงหา 64 เนี่ยได้ผลประโยชน์กลับมา 2,300 แต่ก็เหลือเงินที่คงค้างอยู่เนี่ย อีกประมาณ 2,800 บาทกับแชร์วงนี้แปลว่าอะไรสรุปน้องลงทุนเนี่ย2แชร์นะฮะ
คือแชร์กลุ่มบ้านแชร์บ้านนี้นี่หลักพันเองอะค่ะ
ใช่ฮะ
ยังไงก็ไม่ถึงหมื่นแต่ไหนบอกว่าเงินที่น้องไปลงทุนทั้งหมดมัน50,000
เดี๋ยวจะมีมุมของตำรวจที่บอกว่ามันมีบ้านแชร์อยู่2บ้านแต่บ้านหลังนี้เนี่ยโอนเงินไปเท่านี้เท่านี้ลงทุนไปเท่านี้
ค่ะ
ทีนี้มีหลักฐานเป็นสลิปการโอนเงินของน้องด้วยโอนเงินเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2,850 บาทเพื่อที่จะลงทุนกับแชร์บ้านนี้ปรากฏว่าคุณชัยยศเนี่ยก็เอาหลักฐานเนี้ย ไปคุยกับทางกลุ่มของแชร์บ้านนี้เขาบอกเขาไม่รับรู้แล้วตอนนี้เขาไม่รับรู้เพราะเขาก็อยู่ในช่วงการหนีอยู่
ค่ะ
เนี่ยฮะคุณผู้ชม อ่ะมันมีรายงานว่าน้องเนี่ยเล่นแชร์อยู่2วงเรทค่าตอบแทนเนี่ยถ้าคุณผู้ชมดูเรื่องเล่าเช้านี้ก็จะเห็นนี่ฮะเพจนี้ คือเรท7วันคุณผู้ชมลองดูค่าตอบแทนใน 1,000 ได้ 1,500 5,000 ได้ 7,500 ถ้าลง 50,000 ได้ 75,000 นี่อันนี้เป็นเรทปี 63 นะฮะจนที่สุดแล้ววงแชร์นี้ก็ปิดไป ทางผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงบอกว่า ตอนนี้สืบเจอแล้วว่าน้องลงทุนในแชร์2กลุ่มแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ตำรวจทราบข้อมูลของกลุ่มคนร้ายในระดับหนึ่งละแต่เดี๋ยวจะไปตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดจะออกหมายเรียกหรือหมายจับ เดี๋ยวว่ากันอีกทีเดี๋ยวจะออกมาบอกเพื่อจะติดตามเอาเงินมาคืนน้องเพราะในมุมนี้น้องเป็นผู้เสียหาย
ค่ะ
ต้องได้เงินคืนเดี๋ยวก็จะทำการสืบสวนสอบสวนต่ออันนี้เรื่องแชร์ออนไลน์ที่น้องไปลงทุนนะฮะ ทีนี้ในมุมของชีวิตของเด็กหลังจากนี้ไปเอายังไง รองอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนคุณอุไรเล็กน้อยบอกว่า เด็กกลับไปอยู่บ้านแล้วนะฮะหลังจากที่ได้ประกันตัว ก็จะมีเจ้าหน้าที่จากกรมสุขภาพจิตสหวิชาชีพไปดูแลเบื้องต้นตอนนี้สภาพจิตใจก็ดีขึ้นละ ส่วนประวัติการทำผิดจะถูกปกปิดเป็นความลับเพราะเป็นเยาวชน ดังนั้นสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ การศึกษาล่ะทางเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานคุณอัมพรบอกว่า ยังเรียนได้เป็นปกติเลยคดีความก็ว่ากันไปอีกเทอมเดียวเดี๋ยวจบม.6 ละ ส่วนมุมของอัยการปรเมศวร์อินทรชุมนุมผู้ตรวจอัยการมองว่า คดีนี้เนี่ยศาลเยาวชนและครอบครัวกลางจะเป็นผู้พิพากษา โดยหลักฐานสำคัญก็ต้องดูที่มูลเหตุจูงใจด้วยการตัดสินเนี่ย จะหนักจะเบาจะยังไง จะไม่มีผลกับประวัติของอนาคตของเด็กถ้าหากตัดสินโทษไม่หนักให้รอลงอาญา ดังนั้นก็ต้องไปรอคำตัดสินของศาล มันก็จะมีมุมของกุมารแพทย์อย่างรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยะเดลทวีราตรี บอกว่า เด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะ ดังนั้นเนี่ยระบบนิเวศรอบตัวของเด็กเนี่ยถ้ามันไม่พร้อมจะสนับสนุนมันเกิดภาวะที่อ่อนแอเกิดภาวะวิกฤตแบบนี้ได้โดยเฉพาะ น่าสนใจนะฮะจากคุณหมอสุริยะเดลบอกว่า เด็กที่เรียนเก่งเนี่ยจะไม่สามารถสะท้อนภูมิคุ้มกันทางสังคมได้ เรียนเก่งแต่พอเข้าสังคม
ค่ะ
อาจจะไม่มีภูมิคุ้มกันฮะ น้องเนี่ยเรียนดีนะฮะ 3.3 มาโดยตลอดครับ
อืม
แต่มันสะท้อนระบบการศึกษาให้เห็นเลยว่าการเรียนเก่งนั้นไม่สามารถมีภูมิคุ้มกันทางสังคมได้เลย วิชาต่างๆที่กำลังเรียนกันเต็มที่อยู่เนี่ย เอาไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไม่ได้ เรียนไปเพื่อเข้าไปเป็นสายอุตสาหกรรมการศึกษาคือต้องจบปริญญาหมอยืนยันว่าใช้วิธีเหลาความคิดไม่ใช่ครอบงำความคิดวิธีเหลาความคิดก็คือว่าเห็นแล้วรู้สึกยังไงเห็นแล้วเรียนรู้อะไรหรือคิดเห็นอย่างไรจะแก้ปัญหาอย่างไรวัยรุ่นกับพ่อแม่คุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยเพราะว่าเราใช้วิธีสั่งสอนไงเนี่ยมันไม่ได้ใจเขาแล้วก็มีปัญหากันต่อเนื่องพอคุยกันไม่รู้เรื่องปุ๊บสุดท้ายเด็กก็ไม่ได้ทักษะนะฮะเด็กก็รู้ไม่เท่าทันนะฮะถูกล่อลวงไปหรือแม้กระทั่งในโลกแห่งออนไลน์
นั่นแหละฮะก็เดี๋ยวทางคดี